ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมในท่านนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดู skin ช้างนะครับผม skin นี่คือแบบมันมีแบบหลายคนน่าจะยังไม่รู้หรือว่าทุกคนก็น่าจะแบบคาดอะไรคาดไม่ถึงพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะฮะ นั่นคือเกี่ยวกับเอ่อ skin ช้างนะครับผมที่มีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนไอ้เหี้ยคือแบบไม่มันไม่ใช่เอฟเฟกต์หรอกมันเป็นแอนิเมชันดีนะครับผมนะก็คือ ปกติช้างมันจะมันปกติช้างเนี่ยมันจะมันมันจะไม่มีแอนิเมชันในการใช้ skill ใช่ป่ะนะครับเนี่ยสังเกตดูเห็นปะคือมันเป็น skin หมุนตัวเหี้ยโคตรเท่เลยนะครับผมโคตรเท่นะเนี่ยดูดิไอ้เท่นะผมว่านะครับ skill หนึ่งก็จะทำการแบบเอ่อโดดทุ่มนะครับทุ่มแล้วก็สาดน้ำเห็นปะเห็นปะ skill สองก็จะแบบหมุนตัวนะครับผมด้วยนี่ครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถหมุนตัวเบเบ้ได้เลยดูดิ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยผมชอบนะมันเท่ดีได้จริงๆดูดิ เออ ดูดิ ดูดิ skill หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมนะปกติช้างปกติมันจะไม่มีนะครับผมนะฮะดูดิ นี่เลย ไอ้เหี้ยหมุนเบเบ้เลยกูเอาดิอืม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  ไอ้เหี้ยเจอช้างลมกูไปอืมอืม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าช้างแบบปกติมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคเดี๋ยวดูช้างปกตินะครับนะเห็นปะมันก็จะเป็นแบบแอนิเมชันแบบว่าโดดขึ้นเฉยๆนะครับผมเห็นปะแต่ว่าถ้าเป็น skin นะก็จะแบบหมุนตัวนะโดดหมุนตัวแบบโคตรเท่นะครับผมนะอันนี้ก็แบบว่าทุบลงพื้นเฉยๆแต่นั้นเป็นกระโดดนะครับผมนะผมไม่ได้จะเป็นมันเป็น bug หรือเขาทำแอนิเมชันใหม่ผมว่าเขาน่าจะทำนะไอ้มันมันเป็น skin ที่แบบ ราคาเท่าไหร่เองเก้าคูปองป่ะนะครับแล้วก็ login ให้ครบเจ็ดวันก็จะได้ถาวรนะครับนะก็เป็นแบบมี skin แอนิเมชันที่แบบสวยงามนะครับ <laughs> ไม่จะสวยงามหรือมันจะปั่นดีวะเนี่ยดูเดี๋ยวดูนะ ดูนะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะโดดหมุนตัวไอ้เหี้ยเท่แล้วมันเล่นไปดูดิแล้วก็ skill หนึ่งก็โดดทุบนะผมเนี่ย เนี่ย ดูดิ <laughs> ไอ้โคตรเท่ โอเคนะครับเอ้า เฮ้ยหน้าจอผม bug ทุกคน เอ้ยไม่ตาม เฮ้ย เอาหน้าจอ bug เฉย เอาไม่ตามอ่ะ เอา เอาเฮียอะไรเนี่ยน่าจะผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนฮีโร่บ่อยนั่นเดี๋ยวลองดูแค่ เอาไม่หาย เอา เอาไม่หายจริงเฮียหน้าจอ bug เฮียเลยเฮ้ยทำยังไงวะเฮ้ยเท่ว่ะทุกคนเออเอาไว้รีวิว skin ได้นะอย่างเงี้ยเออเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวลองใหม่เลยผมขอลองใหม่เลยมันเป็น bug ที่ผมเปลี่ยนหรือว่ามันเป็น bug skill นี้วะผมอยากรู้ เข้าไปนะผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนนี่บ่อยแหละโอเคเดี๋ยวลองลองเปลี่ยนกลับ เป็นช้าง เอ้าก็ไปบั๊กนี่หว่าเฮ้ยทำไงวะ ผมแค่ตอนแรกผมแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยเองอะ เออ ผมว่าน่าจะบั๊กแอนิเมชันช้างละเดี๋ยวผมค่อยไปหามาอีกทีว่ามันทำยังไงนะทุกคนเออเฮ้ยเท่ว่ะ เมื่อกี้ถ้าผมสังเกตก็คือแบบว่ามัน มันจับจังหวะการใช้ skill พอดีเลย passive ของช้างอะ นี่ไงติดละ เอ้าเป็น bug ของช้างเหรอ <laughs> กูว่าแล้วมันเป็น bug ของช้าง bug ของแอนิเมชันนั่นไงเป็น bug เป็น bug ของแอนิเมชันอันนี้นะครับผมทุกคนดูดิ เฮ้ยเท่ว่ะ โอ้กูจะมารีวิว skin แม่ง คือเจอ bug เฉยเลย โอ้โห <laughs> อ่ะ damage ไม่เข้าอีกเหรออ๋อเร็วเกินเร็วเกินเอ้ยเท่เท่เท่ไอ้เหี้ยทำใหม่ดิคือหลักการนะครับในการทำ bug นี้นะครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมารีวิว skin นี้ไอ้เหี้ยไป bug เฉยเลยวะ ดูดิเนี่ยหน้าจอมันจะล็อกอยู่ตรงกลางตลอดเลยดูดิทุกคนเออแปลกดีแฮะเอ้ยน่าสนใจวะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปสอนอีกทีก็แล้วกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองใหม่ดูนะดูว่าทฤษฎีผมจะได้ผลหรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ไม่เจอ bug เฉยเลยกูก็จะมาพามาดู เนี่ยสังเกตดูนะครับผมนะคือตอนนี้คือจอผมตามจอตามตัวละครปกตินะเดี๋ยวผมจะทำการปิดโอเคซึ่งเราต้องใช้แบบว่า skill หนึ่งให้พร้อมกับ skill passive ของช้างนะ ผมไม่แน่ใจว่าปิด cooldown จะทำได้หรือเปล่านะแบบเปิด cooldown ผมจะรู้ได้ไงว่ามันแบบ passive จะมาตอนไหนวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดประมาณแปดวินะโอเค เอ้าลืม ลืมนับ นี่ไงเอาไม่ติดไม่ติดเออโห ใช่เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองหรือว่ามันต้องปิด bug cooldown แบบ อ้าวไม่ใช่หรอไม่ใช่ bug นี้หรอผมเข้าใจผิดวะแล้วทำยังไงนะลืม เออ ไม่ทำไงวะลืมละหรือว่าผมต้องเปลี่ยนตัวละครวะ เออมันยังตามจออยู่ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวละครวะ เออผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวละครน่าจะเป็นบั๊กที่จะการเปลี่ยนตัวละครแหละผมว่า เออเปลี่ยนเป็นช้างอย่างนี้อ่าแล้วก็ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน กลับเป็น ช้าง skin เพื่อทำให้มันบั๊กอ่ะ ลองดู เนี่ยจริงด้วย ต้องเปลี่ยนตัวละคร <laughs> ต้องเปลี่ยนตัวละครทุกคน โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมจะพามาดูแบบ skin ช้างเนี่ยแบบที่มีแอนิเมชันแบบโคตรปั่นนะครับผมนะฮะนี่ครับผมดูดิแต่กลับเจอ bug อย่างนี้ด้วยนะก็ถือว่าโชคดีนะครับผมนะเออกำไรคนดูเลย <laughs> ดูดิ เอาไว้รีวิว skin ได้นะจริงๆอะถ้าผมกดเปลี่ยนตัวละครอีกอะ เอาไว้จริงๆเอาไว้แบบรีวิว skin อื่นๆอะไรเงี้ย ไอดีนี้มี skin กรไหมเชี่ยมี skin กรด้วย เชี่ย ของจริง อ้าว ไหน skin กรไม่เห็นมีเลยนี่กีโมนี่หว่าเฮ้ย ผมไม่ได้ใส่เหรอ อ๋อนี่ไงใส่ละเฮ้ยเนี่ยเอาไว้แบบรีวิว skin ได้เลยนะ <laughs> แบบเท่ๆทุกคน ดูดิ เชี่ยทำเล่นไป เฮ้ยผมไม่เคยเล่นแบบแบบนี้มาก่อนเลยแบบไม่ค่อยชินนะแต่มันก็เท่ดีนะ ทุกคนใครใครที่มี skin นี้ก็มาลองทำได้นะครับผมนะเออมันสนุกดีนะ โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับผมเนี่ยดูดิ วิ่ง เฮ้ยมันไม่ชินเลยไม่เท่ว่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำกับ skin อื่นได้หรือเปล่านะ ไปลองกันเองก็แล้วกันนะเอาว่าผมขี้เกียจละโอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับผม bye